สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้มายมีรถใช้งานราคาถูกมาแนะนำจะมีรุ่นไหนยี่ห้ออะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันแรกนะคะจะเป็น Toyota Revo ตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับคันนี้นะคะ ดาวน้อยผ่อนสบาย ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาท แถมคอกเสริมแหนบเพลาลอยให้ฟรีค่ะ ลงล้อบรรทุกให้ด้วย ส่วนสภาพรถนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมายพาไปชมกันค่ะ ล้อหน้านะคะมายเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ค่ะ พร้อมยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ ล้อหลังนะคะเป็นบรรทุกเพลาลอยให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนคอกเราติดตั้งให้ฟรีนะคะ แข็งแรงทนทานมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ไม่ต้องกังวลเรื่องความแรงเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์แมนนวล หก สปีด หน้าจอสัมผัสได้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ วิ่งเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยชนคว่ำน้ำท่วมมาก่อน ทางร้านนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้อีก หนึ่ง ปีค่ะ คันต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สองคันต่อไปนะคะ จะเป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน นะคะ ต่างกันที่สี รถปีเดียวกันค่ะ สองคันนี้นะคะ ราคาเท่ากับคันแรกเลย สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่ากันเลยค่ะ ผ่อนก็เท่ากันนะคะ อยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ แต่งอะไรให้บ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มที่ล้อกันเลยนะคะ เราเปลี่ยนล้อบรรทุกให้ทั้งสองคันเลยนะคะ คอกนะคะ แล้วก็แถมคอกให้อย่างดีนะคะ แข็งแรงทนทานเหมือนกันค่ะ เสริมแหนบเพลาลอยให้ด้วยนะคะ สองคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลย เครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ทั้งสองคันเลยนะคะ ไมล์เดิมๆอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้น มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดค่ะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ส่วนอีซูซุนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เหมือนกัน นาน หนึ่ง ปีค่ะ สภาพรถเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน ตอนนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ แถมดอกเบี้ยนะคะ สองจุดเก้าเก้า หรือเลือกรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทนะคะ ทางร้านเรานะคะจะแถมเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะคะ แถมต่อภาษีพรบให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เรามีทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์หกห้า ศูนย์หนึ่งหก เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ค่ะ คราวหน้านะคะ มาจะพาไปชมรุ่นไหนยี่ห้ออะไร สามารถติดตามกันต่อได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ